สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุตาอินหมัน ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุของค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลาค่ะ อบต.เกาะใหญ่ จัดให้บริการสาธารณะ การศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิต การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว บนพื้นฐานการบริหารจัดการที่ดี ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ส่งเสริมการประกอบอาชีพแก่ประชาชน และผู้พิการ ซึ่งในปีนี้นะคะ เป็นปีที่ หก แล้วที่ได้รับการสนับสนุน ให้มีการจ้างผู้พิการมาปฏิบัติงานตามมาตรา สามสิบห้า โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้รับการจ้างงานหนึ่งอัตรานะคะ ในตำแหน่งแม่บ้านก็คือนางรุ่งนภาเลิศชัยเจริญศักดิ์นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะนำทุกๆท่านไปพบปะพูดคุยกับผู้พิการและก็นจพของอบต.เกาะใหญ่นะคะ เชิญค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญนจพของอบต.เกาะใหญ่แนะนำตัวหน่อยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสุปานีหวังนุรักษ์นะคะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่นจพของในการดูแลการจ้างงานคนพิการของอบต.เกาะใหญ่นะคะ ค่ะ ซึ่งการจ้างงานคนพิการเนี่ยค่ะ ถ้าในภารกิจของอบต.นะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นภารกิจในการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในในตำบลนะคะ ซึ่งการจากตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ได้รับการจ้างงานมาเป็นเวลาต่อเนื่อง ห้า ปีนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าคนพิการคุณรุ่งนภาเลิศชัยเจริญศักดิ์อะค่ะ ก็ทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ จากการรายงานผลจากการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งการทำงานก็ได้มีการพัฒนาดีขึ้นในทุกๆปีนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนพิการในปีต่อไปคงจะรับความร่วมมือแล้วก็อนุเคราะห์ในการจ้างงานต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตของของคุณรุ่งนภาและครอบครัวดีขึ้นต่อๆไปนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปก็เชิญคุณรุ่งนภานะคะ ผู้พิการแนะนำตัวแล้วก็เล่าเกี่ยวกับการทำงานของผู้พิการในอบต.เกาะใหญ่ให้ฟังนะคะค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งนภาเลิศชัยเจริญศักดิ์ ได้รับการจ้างงานมาปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ ทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่ ปีนี้ได้รับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด งานที่ได้รับมอบหมายทำความสะอาดถ่ายเอกสาร สแกนเอกสาร รับขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ รับขึ้นทะเบียนผู้พิการ รับขึ้นทะเบียนเด็กแรกเกิด บริการต้อนรับผู้มาติดต่อ หรือลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมต่างๆ ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะลำดับต่อไปก็เชิญทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศการทำงานของผู้พิการ และก็การพัฒนาการทำงานของคนพิการนะคะค่ะ เชิญชมค่ะ
บรรยากาศการทำงานการพัฒนาของคนพิการตำแหน่งแม่บ้านของอบต.เกาะใหญ่นะคะ ก็มีการทำความสะอาดกวาดใบไม้หน้าบริเวณอาคารอบต.ค่ะ การเช็ดทำความสะอาดประตูหน้าต่างนะคะ ให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ การปลูกต้นไม้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกของอบต.เกาะใหญ่ให้ดูสวยงามค่ะ การรับลงทะเบียนผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดแล้วก็คนพิการค่ะ มีส่วนร่วมในการบันทึกข้อมูลประชากรหมาแมวนะคะ ในโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ก็ได้ร่วมลงชุมชนค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลและมีส่วนร่วมในการสานตะกร้าหวายเทียมนะคะ ของโครงการของผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้ปฏิบัติลงมือทำจริงนะคะ มีการคัดแยกขยะต้นทางค่ะ แล้วก็นำขยะนะคะเป็นซองกาแฟค่ะ มาสานเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ ผู้พิการนั้นมีความสามารถในหลากหลายด้านเลยนะคะ ทักษะต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางการทำงานของพี่รุ่งนภาทำให้เกิดทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น การวางตัวกับผู้ใช้บริการที่มาติดต่อประสานงานที่อบต.ทักษะความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ทักษะการแสดงออกในเวลาที่เหมาะสม จุดเด่นของพี่รุ่งนภานะคะ คือสามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว สามารถทำงานได้ตามเวลาที่กำหนด ทำงานอย่างรอบคอบนะคะ เป็นระเบียบค่ะ
การจ้างงานนะคะดีกว่าการส่งเงินค่ะทำให้ผู้พิการเนี่ยได้มีงานทำค่ะ มีอาชีพและก็มีรายได้ในการเลี้ยงตนเองและครอบครัวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้อบต.เกาะใหญ่นะคะ มีส่วนในการสนับสนุนให้ผู้พิการมีการประกอบอาชีพนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ ค่ะพี่รุ่งนภาค่ะพี่รุ่งนภามีส่วนร่วมในการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะพี่รุ่งนภาคิดว่าการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
จะช่วยให้ผู้พิการท่านอื่นได้รับการจ้างงาน มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง มีรายได้เลี้ยงครอบครัว และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะนอกจากที่พี่รุ่งนภาได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละสิบบาทแล้วนะคะพี่รุ่งนภาก็ยังเข้าร่วมโครงการนะคะเจ็ดสิบวันมหัศจรรย์นะคะโดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะการดื่มน้ำวันละสองลิตรนะคะนี่เป็นน้ำที่พี่รุ่งนภาดื่มนะคะในหนึ่งวันนะคะก็คือดื่มให้หมดนี้เลยนะคะเป็นสองลิตรค่ะและมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะทำให้พี่รุ่งนภาเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะไม่เจ็บป่วยค่ะพี่รุ่งนภาคะส่วนการวางแผนการใช้เงินการเก็บออมของพี่รุ่งนภาเนี่ยมีการเก็บออมเงินอย่างไรบ้างคะ
ดิฉันได้แบ่งเงินเป็นสามส่วนค่ะ เก็บหนึ่งส่วน ใช้จ่ายหนึ่งส่วน ไว้สำหรับลงทุนหนึ่งส่วนค่ะ
ค่ะเป็นการเก็บเงินที่ดีมากเลยนะคะมีการแบ่งเงินไปออกเป็นสามส่วนนะคะเป็นส่วนของรายจ่ายนะคะแล้วก็การเก็บออมแล้วก็นำไปลงทุนบ้างนะคะค่ะพี่รุ่งนภามีอาชีพเสริมที่จะช่วยสนับสนุนให้พี่รุ่งนภาเนี่ยมีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะอีกช่องทางหนึ่งมีอาชีพเสริมอะไรบ้างคะไหนลองแนะนำดูหน่อยค่ะ
ทำขนมขายค่ะ อย่างทำแซนด์วิชมาขายที่ทำงานค่ะ แล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว แล้วก็เก็บปาล์มขายบ้างค่ะ
ค่ะอาชีพเสริมที่พี่รุ่งนภาทำนะคะก็สามารถที่จะสนับสนุนให้พี่รุ่งนภานี่แหละมีรายได้นะคะในการประกอบอาชีพต่างๆก็เพื่อที่จะมาสนับสนุนให้ครอบครัวของตนเองนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะทางอบต.เกาะใหญ่ก็ขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะที่สนับสนุนในการจ้างงานให้แก่ผู้พิการนะคะได้มาปฏิบัติงานที่อบต.เกาะใหญ่นะคะ ทางอบต.เกาะใหญ่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าที่จะได้รับการสนับสนุนการจ้างงานต่อนะคะจากพี่รุ่งนภานะคะมาปฏิบัติงานที่นี่นะคะก็อยากให้มีการจ้างงานต่อไปนะคะในปีถัดๆไปนะคะก็ขอขอบคุณทางบริษัทเป็นอย่างมากนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ